เป็นจังไดความรู้สึกอ้ายหลังจากที่มีดินมีดอนของตัวเองรู้สึกตื่นเต้นอยู่บ่
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้น
โดย
อืมคือบ่เคยมีดินเป็นของตัวเองมาก่อนเลยบ่
โดย
อืมโต
ดีใจแฮงและได้แบบนี้เนาะ
ดีใจแฮงเลยเนาะ
โดย
บ่คิดบ่ฝันว่าจะได้ดินของตัวเองเนาะ
แม่น
อืมทั้งลูกก็นอนนะพี่น้องก็ได้นอนอยู่
อันนี้ก็นอน
อ่าเพราะว่า มันเป็นห่มนะนี่เนาะ
เย็นแน่
แม่นมันเย็นแน่
โดย
เอาพี่น้องหลังจากที่ถมที่ของไอ้แก้วแล้วก็อ่าจะมาสัมภาษณ์ไอ้แก้วเบิ่งเนาะมาถามความรู้สึกของเพิ่นว่าดีใจบ่อ่าที่ได้ที่ดินเป็นของตัวเองและก็ได้ที่ดินอ่าพื้นใหม่หั้นแหละเนาะพี่น้องแล้วก็ใกล้กับน้องอเบยพร้อมเนาะซึ่งหมายว่าเครื่องของของเพิ่นก็ปะไว้ในหั้นแหละพี่น้องเนาะคือทางเฮาที่แรกๆว่าจะเฮ็ดกระต๊อบแล้วเนาะพี่น้องและที่นี่อ่ารถเพิ่นมาจกดินเพิ่นก็แบบว่าเผา เนาะพี่น้องเพิ่นก็อยากจกก็เลย ให้เพิ่นถมให้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อยากเร่งเฮ็ดกระท่อมให้มันแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าทางอ้ายแก้วกับเมียเพิ่นนี่ก็โอ้ลูกเพิ่นก็สองคนย้านบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาฝนตกมามันก็อาจจะยากเนาะพี่น้องเพราะบ้านของน้องอเบยมันก็น้อยก็ว่าอยากเฮ็ดให้มันแล้วๆหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าคือดินนี่ก็ยังบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องแต่ก็ถมก่อนเดี๋ยวมื้อแลงก็ซื้อตามหลังเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวจะถามความรู้สึกของเพิ่นก่อนว่าเป็นจั่งใดหลังจากที่มีดินมีดอนเป็นของตัวเองหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะพี่เด้ ก็มาอยู่ห่มพี่แหละมันบ่มีบ่อนอยู่นะฮะมันแดดนะพี่น้องบ่แอนก็อยู่ในห่มบกนี่แหละแต่มื้อนี่บ่อนอยู่ของบ่แอนอยู่ในนี่แหละแต่ละมื้อนะเออสบายดีไอ้แก้วสบายดีเด้อเอ้ยเด้ออ่าพากันมาอยู่ห่มพี่เนาะพากันมาอยู่ห่มมันแดดเนาะ
โดย
โอ้พาลูกมานั่งอยู่ห่มไปแหละ
โดย
เป็นจังไดความรู้สึกอ้ายหลังจากที่มีดินมีดอนของตัวเองรู้สึกตื่นเต้นอยู่บ่
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้น
โดย
อืมคือบ่เคยมีดินเป็นของตัวเองมาก่อนเลยบ่
โดย
อืมโต
ดีใจแฮงและได้แบบนี้เนาะ
ดีใจแฮงเลยเนาะ
โดย
บ่คิดบ่ฝันว่าจะได้ดินของตัวเองเนาะ
แม่น
อืมทั้งลูกก็นอนนะพี่น้องก็ได้นอนอยู่
อันนี้ก็นอน
อ่าเพราะว่า มันเป็นห่มนะนี่เนาะ
เย็นแน่
แม่นมันเย็นแน่
โดย
แต่ว่ามันร้อน
แต่มันเอาเนาะ
แม่นมันอ้าว
แต่มื้อนี้อาจสิบ่ได้อยู่แล้วก็ตอบใหม่
มื้อนี้หั้นบ่ได้อยู่ย้านบ่แล้ว
บ่แล้ว
เพราะมันก็สายแล้วเนาะเราก็เฮ็ดเวียกบ่ได้เลยมันแดดเนาะ
โดย แม่น
แดด11โมงเลย
น่ะ
เฮ็ดเวียกบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยบ่ว่าไผมันอ้าวแฮงถ้าว่าเฮ็ดแต่เช้าจักว่าได้หลายเติบบ่จักบาดนี้เนาะ
แม่น แม่น
อีกอย่างมื้อนี้พัดสิซื้อดินก็ปานนี้
โดย ตอน
ถมที่ก็ปานนี้
โดย
สิเฮ็ดกระต๊อบก็ปานนี้
โดย
มันหลายอย่างสามอย่างมันเลยจักสิเอาตัวใดก่อนหั้นนะ
โดย
ก็เลยเพิ่นมาถมที่แล้วก็เอาถมที่ให้มันวิดก่อน
โดย
อืม
เราว่าสิได้ขึ้นก็มื้ออื่นพู้นแหละ
มื้ออื่นนี่ทันบ่ยันแต่เฮ็ดอ่า
ให้ถ้าเรามีสร้างเฮ็ดก็สิได้อยู่
กระต๊อบหั้นแหละ แต่ว่ามันบ่มีสร้างนี่แหละ
คือแต่เพิ่นหาอยู่เมื่อกี้นี้ได้หรือบ่นั่นนะ
เพิ่นว่าอยากได้ล้านหนึ่งคันว่าเฮ็ดนะ
อ๋อ
อยากได้ล้านหนึ่งขอนำเพิ่น500,000นี่บ่ได้เพิ่นว่า
อ๋อหั้นบ่ได้เด้
เอาล้านหนึ่งแหละเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นเว้านะ
อืม
อืมแต่ก็อ่ารอไปก่อนเนาะ
โดย
อาจจะแล้วแหละมื้ออื่นนี่
อืม
ถ้าให้ซื้อดินซื้อดอนให้มันแล้วเสร็จสิ้นก่อน
โดย
มื้อแลงนี่จักสินอนอยู่ไสเนาะนอนก็ต้องอ้ายเบยบ่
เพิ่นมาบ่อันแม่น
อืมถ้าอ้ายแก้วนอนในนี่ทางเราก็อาจจะไปพักผ่อนอ่าอยู่บ่อนใหม่เนาะพี่น้องให้ทางอ้ายแก้วเพิ่นพักผ่อนกับลูก เพราะว่าทางอ่าน้องน้อยๆเพิ่นนี่แหละมันยากเดะคือเรานี่ไปพักอยู่ไสก็ได้บ่ยากดอกย้านฝนตกฟ้าลงนี่แหละ
โดย แม่น
ก็สิอยากเร่งเฮ็ดกระท่อมให้มันแล้วเนาะ
แม่นพอได้อยู่ก่อน
เครื่องของเครื่องของก็มันก็หลายอย่างอยู่เดะ
โดย
บ่แม่นว่าสิมีอันหนึ่งสองอัน
แม่น
ก็อยากเฮ็ดให้มันแล้ว มีบ่อนหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
โดย
มีเพื่อนบ้านแหละน้องอาเบยทางอ้ายแก้วนี่ก็บ่เหงาบัดนี้
โดย อันนี้ก็ แม่นแต่น้องบอยนี่ก็ได้เงินแล้วจะไปทางใดล่ะเมื่อกี้
หาเล่นเด้
หาซื้อขนมตามประสาเด็กน้อยเนาะพี่น้องแต่ว่าอีกอย่างน้องเพิ่นก็บ่บ่มีคนบอกหั้นนะ
แม่น
ก็เลยปล่อยไปตามประสาเพิ่นเล็กน้อยเนาะคันสิเว้าหลายมันก็ยากหั้นแหละ
บ่ได้ว่าสิรำคาญเดะเนาะ
แม่นพอดียากဆောกันซื่อๆเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ยังคิดเองบ่ได้หั้นนะ
แม่น
เด็กน้อยยังติดลิ้นอยู่ว่าว่าซั่นซะบ่มาจบเลย
แม่น
ทางเราก็พยายามบอกอยู่ ก็บอกเพิ่นตลอดหั้นแหละมีอะไรให้เพิ่นฮักเพิ่นแพงก็บอกเอาเราก็ได้แต่ว่าก็ก็ยังไป
ก็คือว่ายังเด็กน้อยเนาะ
เด็กน้อยเพิ่นยังคิดบ่ได้หลังจากที่เพิ่นแหละเพิ่นใหญ่เพิ่นแหละเออคืออ้ายนี่ก็มีครอบครัวปานนี้ก็บ่ยากบอกดอกเนาะ
แม่น
เออตัวใดอันดีก็รู้จักตัวใดชั่วก็จักแหละเนาะบ่ยากดอกตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าเราอยากได้
โดย โดย
ตัวใดเราก็เบิ่งแยงเอาหลังจากที่เพิ่นช่วยมาหั้นแหละ
โดยแม่น
เออขยันเพิ่นก็เห็นความดีของเรา
โดยแม่นเราได้แล้วก็เรารักษาเอาเอง
แม่นแหล้วได้แล้วก็รักษาเอาแหละเออเบิ่งแยงเอาแหล้วของเราเอง
แม่น
คือซุข้อยช่วยนี่ซุข้อยบ่ได้ได้เพียงใดนี่นะมีแต่ซุเจ้าได้ได้นี่
โดย โดย
เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้สมมุติว่า หลังจากที่เฮ็ดกระท่อมแล้ว มีงบประมาณเฮ็ดเรือนดินก็ก็เจ้าหั้นแหละได้
แม่น
อ่าอันนี้คือข้อยบ่ได้ได้เพียง
โดย
คือเฮ็ดให้น้องอเบยก็น้องอเบยได้เบิด
โดย
คือไฟฟ้าของน้องอเบยก็จักมื้อใดสิมาถ้ามีไฟฟ้าก็สบายอยู่
เพราะว่า โดย
ใช้ต่อนำกัน
โดย
ดึงดึงตัวนี้ไปหาเรือนเจ้านี่มันก็ง่ายใช้สายไฟบ่ฮอด20เมตร
บ่ฮอดดอก <laughs> ไกลๆเองเนาะ
แดนติดแดนเนาะ
โดย
อ่าก็ยังท่าทางในบ้านเพิ่นนี่แหละจักเพิ่นเว้าแนวใดว่าสิได้บ่
แต่เขาว่าสิมามื้อแลงบ่
ในบ้านบ่
แม่น
อืมให้สาวบุญเว้าบ่
โดย
อืมหรือเพิ่นมาเบิ่งบ่หรือมาเข้าเลยเนาะ
เขาว่าตกลงกันแมลงแล้วมามาวัดมาอะหยังจ่ายเงินกันแมลงแล้ว
อืมมาวัดแทกอันว่ามันไกลเฮ็ดไรนี่บ่
โดย
ว้ายก็ไกลเติบแล้วประมาณ100เมตรผมบ่จักนี่พู้
โอ้ยประมาณนั้นแหละ
เสาไฟฟ้า ประมาณนี้แหละ ประมาณ100เมตรนี่แหละ
อันเด้ทางนั้นมืดมาแล้วเด้อ
เออ ฝนตกนี่ก็ปาโตเนาะทุบน้องน้อยสองคนเข้าไปนี่แหละสิบ่ให้บ่ย้ายบ่อนมื้อแลงนี่
แม่น
โอ้ยไห้แหละเขาบ่เคยนอน
ให้เนาะ
โดย
อีกอย่างโซลาร์เซลล์ก็ยังบ่ทันมีเลยนี่นี่
แมลงแล้วก็ว่าสิซื้อมาให้ให้ทับได้กระตบน้อย
อืมไผสิซื้อน่ะบ่พร
บ่พร
อืมอืมๆๆคันมีโซลาร์เซลล์ก็ดีอยู่พอได้ให้เห็นหุ่งเห็นเงา อันนี้อยู่มืดนี่ว่าบ่ไหวเดะ
อยู่มืดเขาเขาบ่นอน
โดย
เขาย้าน
อื
เขาบ่นอนนึง
ม
เขาบ่นอนเขาฮ้องไห้เนาะอยู่ในกระกระท่อมน้อยอยู่หัน
มา อืม
อืมๆๆๆ
อยู่ที่ย้ายมานะก็ไห้ทุกคืน
เด็กน้อยมันเคยอยู่แจ้งเด้
มันมืด
โดย
โดยเขาเคยอยู่กรุงเทพ
ก็แม่นอยู่ว่าเราทุกข์เรายากอะเนาะแต่มันเคยอยู่แจ้งแต่เกิดมาเนาะ
โดย
โดย
เกิดอยู่ไทยบ่หรืออยู่ลาวนี่นะ
ไทย
อยู่ไทยแหละ
อยู่ไทยเบิดช่อง
โดย
โดย
เออ
เว้าลาวยังบ่เป็นอีก
เออๆมีแต่เว้าไทยบ่
แม่น
อืม
ข้อยก็ยังสิเว้าไทยนำเขาคือกันเนาะ
ก็คือว่าแหล้วเนาะไปอยู่10-20ปีเนาะ
แม่น
โดย
อืมๆมันก็ชินกับอ่าภาษาพื้นบ้านเพิ่น
โดย
บ่ว่าแหล้วเนาะเข้าไปเมืองเพิ่นก็เว้าภาษาเพิ่นเนาะ
อืม แม่น
โดย
เออคือยกตัวอย่างเราไปเวียดนามนี่ฮ้อยเว้าภาษาลาวก็บางคนเพิ่นก็รู้บางคนเพิ่นก็บ่รู้เลยเนาะ
บ่เป็นเนาะ
เมื่อคืนนี้ก็ให้ไปนำแม่ขึ้นไปนอนอยู่เฮือนใหญ่เขาเพิ่นว่า
ใช่แล้ว อืม
มันมืดว่าสิขึ้นไปนอนจั่งใดลูกเฮือนเพิ่น
อืม
แล้วก็นอนไห้แล้วก็นอน แล้วก็ตอนดึกก็ตื่นมาก็พากันไห้
เออๆเสื้อผ้าหน้าแพรเพิ่นก็มีแหละบ่นี่ฮะ
ก็หมดเท่านี้แหละเอ้ยเบา
อืม
เบาลาซื้อมาให้คนละสองชุด
อือๆๆบางทีมีผู้ใหญ่ FC อยากซื้อให้หั้นนะบางทีเพิ่นเบิ่งคลิปทางบ่าวแอ้นบางที
โดย
โดย
เพิ่นอยากส่งมาให้ทางน้องๆเออ
โดย
ซื้อเนาะลูกเพิ่นก็สองคนทางอ้ายแก้วก็มีบ่เครื่อง
บ่มี
บ่ได้มีบ่
สองตัวนี่แหละเนี่ยขนม
โดย
เออก็ว่าอยู่เห็นอันถ่ายคลิปลายมือแหละนะ
นี่
โดย
บางทีมีผู้ใหญ่แนะนำให้ค่อยซื้อมาให้หั้นนะ
โดย
น่าจะใช้เบอร์หยังเบอร์ L ได้อยู่เนาะ
L
เบอร์ L เบอร์ M ส่ำกันกับบ่าวแอ้นนี่แหละปานๆกันเนาะ
เบอร์ M เบอร์ L ก็ใส่ได้
เออเบอร์ M เบอร์ L น่าสิได้อยู่เนาะพี่น้อง
โดย
อ่าถ้าว่าคนใดอยากช่วยเรื่องเสื้อผ้าของอ้ายแก้วนี่แหละเนาะพี่น้องทางบ่าวแอ้นก็ยินดีเอ่อสิเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องนั่นแหละเออหรือว่าทางทีมงานเราก็ได้เนาะอันนี้เราก็บ่ได้เกี่ยงว่าเออเข้าผู้ใดก็ดีใจคือกัน
โดย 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 ดีใจหมดแล้วแซมใด
เข้าผู้ใดก็เป็นทีมงานเดียวกันหั้นนะเราก็ยังมาถ่ายคลิปนำกัน
โดย โดย
อืมก็ส่ำส่ำช่วยอ้ายแก้วคือเก่าเข้าคนใดก็เนาะพี่น้องก็ดีใจนำเพิ่น
โดย
บ่แม่นว่าเราว่าโอ้เข้าเราต้องเข้าเราจั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่เราก็บ่ได้ว่าอ่าเจาะจงขนาดนั้นเนาะพี่น้องเออ
โดย นั่นๆๆ
มันเฮ็ดกระต๊อบ
อืมๆบ่เราอยากได้ล้านหนึ่งอยากได้ล้านหนึ่งเด้อนี่
อ๋อ
คัน500,000 600,000นี่ยังพอฟังอยู่
แม่น
อันนี้ล้านหนึ่งมันก็บ่ได้ยากปานใดดอก
เขา
อืม แม่น
เขาเฮ็ดเพราะว่าเขาเฮ็ดยาก เขาก็เลยฮ้องราคาขึ้น
อืม
เราเฮ็ดก็บ่ได้มุงคือ อันนั้นน้องเอ้ยเดะบ่ได้เฮ็ดหลังคาไว้นั่นเดะ
มุงส มุงสไตล์โมเดิร์นนี่นะนี่
โด
มุงตัวคล้ายๆตัวต่อออกมานี่เด้นี่
แม่น เออนั่นแหละ
เออมันก็ง่ายเด้มุงลงผายเดียวเลย
เออ
ถ้าว่าเราอยู่มุงไปเราใช้ไม้หลายเดะ
แม่น
ไม้เราก็บ่หลาย
อันนี้แค่10 12
12 12 ท่อน
ต้น แม่น
แล้วก็เฮ็ดส่ำเราใช้ใช้ไปสิลงหกเนาะขึ้นมาไปสี่ก็บ่ที่เป็นอัน
แม่น โดยก็สังสีสิใส่หมดบ่ก็บ่ได้ใส่หมดนะ
อ่า บ่ได้เบิดดอกใช้ส่ำที่ใช้ได้
โดย
ก็พอดีเป็นอันหกกับสี่ก็10อะเด้น่ะ
อา
เหลือแต่สอง
โดย
กาดพื้นมันอีกว้าโตบ่ได้พอหลายเส้นอีหลีถ้าว่าไม้48เพิ่นมีแถวนี้ยังว่าน่ะไปซื้อ
โดย
มันหั้นบ่มี
บ่มีบ่ค่อยมีคันบ่คันบ่สั่งไว้เขาเจ้าบ่มี
อืม หายาก
แต่ก่อนเฮ็ดให้น้องอาเบยตอนที่ต่อเติมให้น้องอาเบยนี่ซื้อนำเพิ่นอันนี้
อ๋อ
เส้นละ60,000
โดย
แต่ว่าไปถามเพิ่นบัดนี้มันบ่มี
อ๋อ
ก็มีแต่ว่าคอยเฮ็ดไปก่อนนี่แหละเนาะ
โดย
โอ้ย
สมมุติเรามุงมุงไว้ก่อนก็เอาตัวปูมันตามหลังว่าซั่นเนาะ
โดย แม่น
เออคอยเฮ็ดไปบางเที่ยมีงบประมาณเราก็จั่งมาเฮ็ดเพิ่มเติม
โดย
คือเงินนี่ก็บ่แม่นเงินทางทีมงานเราดอกมีเงินผู้ใหญ่พู้นแหละทางฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศพู้นแหละช่วยก็ได้
โดย โดย
อันเฉพาะน้ำหักน้ำแรงของเราเองก็บ่มีคือกันนั่นแหละ
แม่น
<laughs> ก็มีแต่อาศัย
อืม
คันถ้าเพิ่นบ่ช่วยเราก็บ่ได้คือกัน
นำเพิ่น แม่นแหละคันเพิ่นบ่ช่วยเราก็บ่ได้
แม่น
อาศัยเพิ่นช่วย
ผู้ใหญ่ใจดีทางพู้นแหล้ว
เออๆก็หลายๆผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ช่วยมานี่ก็ได้ ราคาดินซื้อดินเจ้ารู้จักบ่จักล้าน
สิบสี่
14
บัดนี้ถมดินอีกก็เท่าไหร่สี่
เออ
สี่ล้านน่ะ
ตัวนี้มี4ล้านหั้นเด้
สี่ล้านก็เป็นแปดแล้ว
18แล้วเด้น่ะ
สิบแปดแล้ว
18หั้นยังบ่ได้ได้หยังเด้น่ะ
ยังบ่ได้ได้เดะนี่ยังบ่แล้วอีกเดะนี่
เออ ยังบ่ได้ไล่ค่ากระต๊อบเด้น่ะ
ยัง
นั่นเด้เออ
เฉพาะดินซื่อๆได้น่ะ
เฉพาะดิน
คือว่าแหละเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนาะเครื่องของมันก็แพง
แม่นคือของมันแพง
อิหยังก็แพงหมด
แพงทุกสิ่งทุกอย่าง ยกตัว
เพื่อสิเฮ็ดแล้วเรือนเราอยู่อีกจักหน่อยต่างหากอีกครับ
แม่นๆเบิดหลายเติบ
เป็นล้านสองล้านพู้นแหล้ว
อืม
เป็นปิด
สี่ห้าล้าน
คือของน้องอาเบยนี่ก็ยังต่อเติมนี่ก็เบิดหลายเติบได้เฮ็ดกระท่อมน้อยๆนี่ได้นี่
บ่หมดจักล้านแหละ
เออเบิดบ่แม่น6ล้าน7ล้านบ่บ่เฮ็ดกระท่อมนี่ก็ได้หมื่นกว่าบาท
น่ะ เล็กๆน้อยๆเนาะ
เอ้อเพิ่นว่าสิมาตัดผมเด้
แล้วก็ถมที่อีก
น่ะ
แล้วก็อันทางน้ำบาดาลมุงน้ำบาดาลอีกจักมื้อใดเขาสิทางสร้างให้เจ้า มื้ออื่นบ่
ก็ ก็เบิ่งก่อนพอได้กระท่อมก่อน
บ่มันมีงบประมาณคนละส่วนเดะ
แม่น แต่ละยินอยู่เขาบอกหมดแล้ว
อืม
ได้ยินบ่าวหล ว่าสิ
บ่แต่ว่าเราเฮ็ดให้มันแล้วไปทีละอย่างอะนะ
ก็นั่นแหละ
โดย
เราอย่าเอาภาพกันไปสิก็บ่ได้
โดย
แม่น
คือแบบนี้แหละ
อืม
วุ่นวายเพื่อสิได้อะนะ
เออ อันหนึ่งมาสิปลูกกระท่อม
เออ
ปลูกกระต๊อบให้มันแล้วก็
สองมาก็สิถมดิน
แม่นแหละ
ค่อยว่าสิ
สามก็ว่าสิวัดดิน
แม่น
อ้าว
มันก็ยังสรุปแล้วหากันแล้วแต่
แม่น
ถมดินนี่เนาะ
อือโดย
อ่ากระต๊อบก็โจะไว้ก่อน
อืม
ช่วงเย็นๆยามแลงๆพู้นแหล้วจั่งเฮ็ด มันเฮ็ดบ่ได้แล้วยามเที่ยงๆนี่ยามแลงๆก็ค่อยเฮ็ดขุดเสาวัดเนาะ
โดย
โดย
ต่อเติมไปแถวนั้นแหละเราก็ได้ก็ค่อยเฮ็ดไปใจก็อยากพาวแหน่หั้นแหละ
อา โดย
เพื่อให้มันสะดวกสบาย
แต่ฝนตกก็ใครแน่ยังมีบันน้องบอยพักก่อน
แม่นๆมีบ่อนพัก
บ่ให้ถ้าบ่มีอันนี้ก็บ่
นี่แหละนี่นี่ก็มีอยู่นี่
แม่น
อันนี้เฮือนเฮือนเฮือนไผนี่
อันนี้มันเป็นห้องการบ่
แม่นเป็นห้องการห้องการตำรวจ
อา
อ๋อองค์การตำรวจ
ตำรวจกลุ่ม
แม่น
ตำรวจนอกเครื่องแบบ
แต่บ่มีบ่มีไผอยู่บ่
บ่เพิ่นอาจจะย้ายไปแล้วตำรวจกลุ่มหรือว่าโดนๆเพิ่นมาเทื่อบ่หรือว่าจั่งใด
อืม จัก โอ้ถ้าคนมาบ่ว่าสิให้มันหกไว้นี่เนาะ
อืมหลายปีแล้วเพิ่นบ่ได้มานี่ถ้าเบิ่งนี่
แม่นเผลอๆตอนเขาเฮ็ดเขาอยู่มะบ่
แบบว่าเพิ่นมาแบบว่ามาสำรวจแถวนี้เพิ่นก็มาพักผ่อนเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็ไปนะถ้าที่คิด
แม่น
อ๋อเขาบ่ได้อยู่เป็นที่เป็นอันนั้นเนาะแบบเขาไปตลอด
ประมาณนี้นะ เพิ่นบ่ได้อยู่ตลอด แม่นเพิ่นมาแบบว่า
แต่เขามาอาศัยพักชั่วคราว
อาศัยพักชั่วคราว สมมุติว่าเพิ่นมีประชุมแถวนี้เพิ่นก็มา
โดย โดย
โดย
แล้วก็แล่นมาห้องการเล็กๆน้อยๆมาพักผ่อนแล้วก็
โดย
ออกไป ประมาณนี้แหละถ้าที่คิดอืมสินอนหลับบ่มื้อแลงนี่เนาะ
หลับสิเป็นหยัง
ผู้ใหญ่รับอยู่
ยันว่าคิด
โอ้บ่ได้คิดอิหยังดอก
บ่ได้คิดหยังแล้วเพราะว่ามีที่อยู่ที่ดินแล้วก็ดีใจ
ตื่นเต้น อืมแต่ก่อนนี่คิดกว่าเนาะ
โอ้แต่ก่อนเราบ่มีให้คิดแหล้วเนาะจักสิอยู่
โดย แฮงบ่แฮง
เออ
ใดๆอยู่
คิดแล้วสิไปอยู่ไสน้อคิดในใจ
กินใดๆเนาะ
คือดินดอนตอนหญ้าก็บ่มีเนาะ
โดยสิ
โดย
ไร่นาตะกร้าบ่มีเลย
ไปไสก็บ่รอด บ่มี
ถ้าสมมุติว่าเรามาอยู่บัดซี้แล้วเราก็ต้องหารับจ้างกินแหล้วเนาะ
โดยแม่น
อืม
เอาเรามีเรือนมีชานแล้วก็ไคแน่
อาศัยหา
หากินเนาะก็แบบ
หากินเนาะ
โดยมันก็
รับจ้างหมู่แหละเฮ็ดไร่เฮ็ดนาช่วยหมู่หั้นแหละ
โดย
โดย
ก็บ่อึดดอกคนให้เฮ็ด
แม่นแหละไปไถช่วยเพิ่นเพิ่นก็ให้แหล้วข้าวผู้ละ 10สอบ20 สอบ
ช่อย มีแต่คน เออแม่นกว่าหัดเฮ็ดนาเองนะเราไป
เออ แม่นแหละอีกอย่างเราก็บ่ได้เสียปุ๋ยเด้
เออ อ้าวหนึ่งมาเราก็
เสียแต่แรง
เสียแต่แรงผัดเบิ่งน้ำดูหยังเขาก็ของเขาหมด
เออ แม่นเบิ่งน้ำเบิ่งในเพิ่นเบิ่งเองเบิด
เออแม่นเราก็รอเอาเข้าพู้นแหล้ว
เราก็มีแต่ท่าดำแล้วก็ท่าเกี่ยวช่วยเพิ่น
แค่นั้น
เราบ่ได้อั่นจ้างเดะ
บ่ได้จ้างบ่ได้หยัง
บ่ได้เสียน้ำมัน สรุปแล้วเราก็
อ่าก็ได้ดีนะ
ได้ดีอยู่เนาะเออ
น้ำมอกน้ำมันเราก็บ่ได้เสีย
บ่ได้เสีย
เสียแต่ค่าแรงไปดำกับไถนา
ดำเพิ่นก็ดำคือกัน
เออเพิ่นก็ดำเราก็ดำเออไถเพิ่นก็ไถเราก็ไถ
บ่แม่นสิบ่ดำ แม่นแหละช่วยกัน
คันถ้ารถเสียเราก็บ่ได้แปลงนำเพิ่น
แม่นๆๆก็มีแต่
อา
อ่าคอย ทูตแถวนี้แหละ มันมันมีคนนั่นต้องการคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนายกตัวอย่างว่า
บ่อึดนะเดี๋ยวนี้
เพิ่นครอบครัวเพิ่นรวยเนาะเพิ่นเออ
ที่คนที่ ขี่อันนั้นรถจักรเมื่อกี้นี้เพิ่นว่าพอดีแล้วอยู่นี่คอยสิยามไถนาจะหน่อยไปใส่ไถซอยเด้อว่ะ
นั่นเด้
น่ะ
บ่ยากคันเราขยัน
บ่ทันนั้นนั้นเว้าไปก่อนแล้ว จักสิไปทางใด
นอกจากว่าเราขี้คร้านคันเราขี้คร้านอยู่ไสก็บ่รอด
แม่น ให้ถ้าเฮาขี้คร้านก็อยู่ไสก็คือเก่า
ขี้คร้านก็บ่ได้กินแล้ว
บ่ได้กิน ลูกเต้าเราเด้
นั่นแหละ
เออคันว่าเราโตคนเดียวยังว่าเออ
อืม
อ่าเอาตัวรอดเร่ร่อนได้เนาะ
คอยถ้าได้จักหน่อยก็สิสิมีดอกน้ำสร้างอยู่นี่สิไปตัก
มีบ่น้ำสร้างอันนี้
มี
น้ำสร้างหยังน้ำสร้างของบ่อนี่
มันเป็นบ่อนะพวกคุณ
เออเจ้าเคยมาบ่แถวนี้
เคยมาแต่ก่อน
อ๋ออือๆๆ
นี่ๆมันสิมีทางเข้าอยู่ดอกตรงนี้ มันสิเป็นป่า มันเป็นไร่นาอยู่นี่แต่ตอนนี้อาจสิมีน้ำหลายแล้วว่า
แม่นแหละ
เมื่อฝนตกก็มีหลายและน้ำกินบ่พออันนั้นเนาะ
มีแหละ แต่ว่าน้ำใช้นี่บ่ยาก เอานำน้องอาเบยนี่บ่ยากดอกน้ำใช้
แต่น้ำกินสิซื้อก็เราก็บ่มีเงินก็บ่ไหว
แม่นๆก็ถ้าว่าซื้อแพงบ่ก็บ่แพงปานใดตุกละ6,000
แม่น
คันเรามีก็พอกินอยู่
กระตุกใหญ่นี่บ่
แม่นตุกใหญ่นี่แหละ
โอ้
ตุกละ 6,000
แต่ว่าเราสิซื้อ6,000 6,000ทุสเอาสิกินจักวันล่ะบัดนี้
ตุกหนึ่งก็มื้อหนึ่ง
หมด
ถ้าเราบ่มีก็ไปหาบเอาเนาะ
แม่น
ไปหาบเอา
เออหาบเอาพ่อแม่เราแต่กี้ก็พากิน
6,000ก็เอาไว้ซื้อ ซื้อขนมให้ลูกดีกว่า
แม่นแล้วซื้อขนมให้เด็กน้อย
บ่เทื่อหั้นเราบ่ไหวอีหลีเราก็ซื้อแหน่
แม่นๆก็ผลัดเปลี่ยนกันเนาะ
โดย
ซื้อนำ
แต่ส่วนหลายก็เผลอๆก็สิไปตักเอาแล้วล่ะ
เออ แม่นแหละ
มากกว่า
คันมีเล็กๆน้อยๆก็พอได้
โดย
ซื้อข้าวต้มขนมเนาะให้พวกน้องๆเพิ่นนั่นแหละ
โดย อืม
อ่าพอได้กินพอได้ใช้
โดย
คือมื้อแลงเครื่องของก็ไว้แถวนี้แหละเนาะ
โดย
หรือว่าฮุบเข้าไว้ในก็ได้
โดย
มีแต่เขาและสำคัญเอาไว้ในข้างในยามมันเปียก
เออ แม่นและข้าวสิ่งที่มันจำเป็นนั่นแหละ พวกหมอนบ่
ของตัวใดมันเปียกก็เราเอาไว้ข้างนอก
แม่นของที่มันบ่เปียกเอาไว้ข้างนอกข้าวนี่ไผซื้อมาให้
เออ
ทางเบาลามื้อมื้อแรกนั่นแหละ
เอาแซนแหละ
อืมบ่
มื้อเขาไปสัมภาษณ์ครั้งแรก
บ่ได้ซื้อเด้อนะ คนในจุดซุมนี่แหละให้เบิ่งคลิปมื้อนั้นว่า
เออๆๆ
ก็เพิ่นช่วยเหลือ
เพิ่นสงสาร
โดย
เนาะว่าซั่นซะเพิ่นก็เลยเอาให้
วันที่หานซ่อมรถตัวใดยังก็บ่เห็นคือกัน
ย้านร้านซ่อมรถอันนี้บ่จักอ้ายนั่นน่ะอ้ายซ่อมรถอันนี้นี่
จัก
คือสิแม่นอยู่
เออเลาซ่อมรถจักรในนี่ทางออกนี่
เพิ่นว่าร้านซ่อมรถเด้อ
แม่นร้านซ่อมรถ
ซอยเขาให้เขามาให้กิน
แม่นแล้วเพิ่นก็สงสาร
ก็มีทั้งข้าวอิหยังข้าวเจ้านำเนาะเป็นข้าวถุงมื้อนั้น
อืม
ถุงละ5 โล
นั่น เจ้าซื้อให้
ก็สิมีหลายๆคนอยู่ดอกช่วยจักหน่อยก็ทั้งบ่แซนแหน่สะบุญแหน่
โดย
แต่ว่ารถใหญ่
บ่าวแสนบ่แม่นสองเทื่อแล้วล่ะมาซอย
รถใหญ่เพิ่นเข้าบ่ได้เข้าไปในอะ
โดย
โด
มีแต่เพิ่นออกมาพี้แหล้วบัดนี้
โดย
อันนี้เว้าแล้วก็มารถรถไผซะนี่
รถเมื่อกี้
สะบุญเนาะอืมสะบุญเออว่าแสนเนาะรถสะบุญอันนี้เนาะพี่น้อง
รถบ่าวแสนสีขาว
แม่นรถบ่แซ่นสีขาวบ่าวแอ้นก็จำมื้อใดสิถูกลอตเตอรี่คือหมู่
เนาะ
ถูกลอตเตอรี่สิได้อยู่
ถูกใบหนึ่งก็พอแล้วเนาะ
แม่นถูกใบหนึ่งก็โอเคอยู่คันหาไปสิโอ้บ่ได้กินหยังดอก
แม่น
พอได้แต่กุมปากนั่นแหละบ่ได้ดอกอันรถใหญ่
บ้านน้องอยู่ไส
ภาคเซโนลงพู้น
อ๋อ
อ๋อ
ไกลอยู่150-60ขึ้นมาพี้
อ๋อ
โดย
ใช้เวลาอันขับรถลงไปก็สองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมง
เอารถยังไปพุ่นรถจักรนี่บ่
รถจักรนี่แหละแล่นลง
อ๋อ
แล่นขึ้นมาใส่น้ำมันเบิดแสนกว่าบ่ได้เพิ่นมาฮอด
อ๋อบัดซื้อกินอีกเนาะ
ซื้อกินอีกสามคาบคือสิได้ซื้อ
นั่นก็ยังไคอยู่ทางดีอยู่แต่
ซื้อซื้อ
อืม
แม่นทางยางมันดีอยู่มัน แต่ข้าบ้านสนุนไชเข้ามานี่แหละมันทางแดงมันยากตัวนี้แหละ
แม่น
โดย
แต่ใครแน่นะแต่กว่าแบบนี้นะ
อืมๆมันเป็นคุกแฮงอีหลีแถวนี้
โอ้ยมื้อเช้านี่มามื้อเช้านี่มามื้อเช้านี่โอ้ยจน จะเมืองว่าทางเนาะ
ทางก็คือทางออกนานี่เนาะ
โดย
โดย
เพิ่นคือบ่เฮ็ดทางนี่เนาะ
ก็เขาบ่เฮ็ดทางเนาะเขาเจ้ามีแต่มีแต่มีแต่รถอีแตน
เออในบ้านบ่ค่อยมีรถใหญ่
เขาบ่ได้มีรถใหญ่
มันสิฮอดว่าเฮาคันรถใหญ่มันบ่มีดอก
เออๆ
บ่มีส่วนหลายมีแต่รถอีแตนนี่แหละเขาเจ้าใช้ได้เข้าไปแก้ไม้แก้ตอกสบาย
เออๆ รถไทยก็
บ่ค่อยได้เห็นนะรถใหญ่
รถไทยก็รถไทยทางยาวเนาะ
โดย
โดย
ทางยาวอีหลี
เขา
เขาแก่ไม้นี่นะไม้หยังพวกเขาขายนะ
พวกไอ้เสาเรือนหรือว่าถ่านเขาเผาถ่านแล้วเขาก็แก่ไปขาย
อืม เออๆๆ
แล้วก็แก่มัน
แม่นแหละ
ตอนนี้เห็นเขาเจ้าเฮ็ดมีแต่มันแล้วอยู่ดง
หรือว่าฝนตกนี่เขาเจ้าลัง
แม่นแหละ ฝนเริ่มตกแล้วเด้เพิ่นก็เลย
ออกไปหน้าเด้ มื้อเช้านี่เปิ้โถหมดบ้านเลยออก
เริ่มเฮ็ดแล้ว น้องนาบ่
แม่
โดย
อืมฝนแรงอีหลีเนาะมื้อน่ะเนาะ
แฮง
เห็นทางไปอันอ่านาเอื้อยนะในทางแหวกขวามือหั้นนะ
โดย
โดย
อ๋อเต็ม ทางไปเรือนชุมเจ้าหั้นแหละในผายเนาะ
โดย
โดย
ก็สิฮอดครัวมื้อนั้นน้ำบกเลยเต็มบ่โต
อันนี้ก็น้ำก็ชุดทางเด้
ฝนแรงขนาดเลย
ฝนแห้งแห้ง
คนที่มาส่งเมื่อเช้านี้หน้าพู้นสิฮอดชะนูนพู้นนาเขา
อืม
เขาอยู่โคกเขาอยู่ใกล้เขาเขาบ่อยากเที่ยวมัน
เขาอยู่โคกเด้นาเขาก็อยู่พู้น
เออๆๆๆ
ทางมันก็บ่ดี
แคมทางบ่มาหน้าเพิ่นเนาะ
โดย
อืมโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายก็ถามความรู้สึกของอ้ายแก้วเพิ่นเล็กๆน้อยๆหลังจากที่ถมดินถมดอนให้เพิ่นแล้วก็อ่าต่อไปนี้ก็เฮ็ดกระท่อมแล้วก็จะทำการเจาะน้ำบาดาลให้ทางอ้ายเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย
สุดท้ายนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอ่ะสบายดีอ้ายแก้วสบายดี
สวัสดี
สบายดีสบายดี
เด้อเด้อ